นี่ครับ เก็บเลย นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ เสร็จแล้ว สวัสดีครับ เช้านี้เจอกับลุงนันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ลุงนันมาหาเห็ดนะครับ วันนี้ก็เดินเลาะหา ก็มาเจอแล้วหนึ่งโมกนะ จะให้ดูเลยครับว่า เจอแล้วครับลุงนันเจอแล้วครับ นี่ครับลุงนันเจอแล้ว โมงนี้ประมาณ20ลูกครับนะฮะ ลุงนันมันก็ไม่มีคนจับกล้องให้เลยเนาะ จับเองถ่ายเองนี่ให้ดูเลยครับเนี่ย เยอะหมดเลยครับเนี่ย เป็นบึงเลยเนาะ ขึ้นมาบนยอดเขาเลยวันนี้ลุงนันน่ะ พามาดู ทิวทัศน์ เนี่ยเขา ที่บรรดา ชาวบ้านนะครับขึ้นมาหาเห็ดกันโอ้วันนี้หาขึ้นมาเยอะ แต่ลุงนันไม่ได้ถ่ายทำ ชาวบ้านที่ขึ้นมาหาแล้วครับ ทิวทัศน์สวยมากมากเลยครับนะฮะอันนี้เป็น ขึ้นมาบนยอดเขานะครับลุงนัน วันนี้พาขึ้นมาบนยอดเขามาหาเห็ด ดูธรรมชาติบนยอดเขา ได้ประมาณโลกว่าเนาะ โลกว่า
มาไม่ถึงชั่วโมงเลย
หาแถบเนี้ยเลย
นั่นน่ะเลาะไปเนี่ย
พวกอี พิษพวกเอ้ยพวกอีกิ๊กก็มาหาแถวไหนวะเนี่ย
บนน้องก็เยอะนะเขาอะ
ไม่มี มาก็เดินเลาะหาไปเรื่อยๆเนาะ เพราะตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่ ยังแดดยังไม่ออกเนาะก็หากันไปลุงนาวข้าวมากินกลางวันด้วย
เห็ดมันชอบอยู่ที่ร่มเนี่ยออกอะรู้เลยอะ ไอ้เด็ดๆจะแก้มันไม่มีแล้วนี่ไงมันก็อยู่ที่ร่ม
ไม่มี
มันก็ร้อนมันเป็นนะเนาะ
อ่ะทานข้าวก่อน เดี๋ยวมีแรงหาต่อ
ใครอะ
นะ
ใครรวย
เจ้าที่เจ้าทางทานด้วยกัน ให้เจ้าที่เจ้าทางทานด้วยกันอ่ะ
ขึ้นมาข้างบนไม่เจออยู่ข้างล่างเจอเรื่อยว่ะ
เจ้าที่ทานก่อน
ใช้ล่างมันเจอเรื่อยขึ้นบนมันไม่เจอเลย
บนไม่เจอ ทานเจ้าที่เจ้าทาง
ให้ลูกหลานได้เห็นเยอะๆบอก
ได้เยอะๆมาถ่ายทำวิดีโอด้วยวันเนี้ย น้ำกินไปเลยนะเนี่ย
เลย
เจ้าที่เจ้าทางกินก่อนเลยในขวดแล้ว
มีการมาถ่ายทำวิดีโออีก
วันนี้ถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับหาเห็ดเข้าป่า ตามล่าหาเห็ดเผาะตอนนี้ นะ เหมือนอะไรอ่ะ เห็ดเหรอค้นหา ตรงเนี้ยนะ มาแล้วมั้งพวกหาเห็ด ตรงนี้เยอะ นี่ก็เยอะมาหาก็ อันนี้ยังได้นิดหน่อย เดี๋ยวทาน อาหารก่อนหาต่อ หมด อิ่มแล้ว เดี๋ยวออกหาต่อ ไป นี่ครับ เก็บเลย นี่ครับ นี่ครับ โมงเดียวนะครับนี่หาโมงเดียวนะครับ เดี๋ยวจะคุยต่อครับ ดูธรรมชาตินะครับ พอดีลงมาเจอพวกหาเห็ดอีกเหมือนกัน ไหนโชว์หน่อยสิโชว์หน่อยสิโชว์หน่อยสิลง โชว์หน่อยสิได้เยอะเปล่าได้เยอะเปล่าดูสิดูสิ นั้นกลับก่อนไม่ไหวไม่เจอพวกกลัวน็อก นี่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 โอ้
เนี่ย คนหาไปแล้วหนึ่งคน
ได้เยอะเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่วันนี้ร้อนแล้ว